คุณยายเจ้าขาขอคุณธรรมของความไม่กลัวหน่อยเจ้าค่ะ เพราะว่าจะไปสัมภาษณ์งานในวันพรุ่งนี้ และปีนี้ก็จะเป็น single mom แล้วเจ้าค่ะ
อ๋อ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
คุณยายเข้าใจนะว่าความกลัวเนี่ยมันมาจากความคิด มันมาจากการใช้ชีวิตที่เราปรุงแต่งอย่างไม่รู้นะคะ หรือบางทีเราก็รู้มาก แต่ไอ้สิ่งที่รู้เนี่ยมันรู้ผิดไง นั้นยิ่งรู้ยิ่งรกเนี่ยอันนี้ต้องระวังจดจ่อจิตนะคะ สมมติกำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์หรือไป interview ที่จะเข้างานนะคะ ไม่ต้องรู้อะไรมากค่ะ มีความเชื่อมั่นเจริญสติอยู่กับลมหายใจ ในอานาปานสติคือหายใจเข้ารู้กายอยู่นี่รู้ใจอยู่นี่รู้ ในทุกๆลมหายใจแห่งสติที่เรามีพื้นจิตของเราที่บริสุทธิ์ตั้งมั่น ควรกับการพูดคุยกับผู้ที่กำลังสัมภาษณ์เราเนี่ยมันดีกว่าเรากลัวว่าเขาจะไม่รับเรา ถ้าเราเข้าไปแล้วเราเห็นว่าอุ้ยเราต้องทำให้ดีนะ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่รับเรา เราก็จะรนรานนะคะมันก็ไม่เกิดความสง่างาม นั้นวันนี้ เจริญ สติอยู่กับลมหายใจจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราอยู่ที่ตรงไหน เราเป็นคนเลือกไม่ใช่เขาเลือกเรา แต่เราเป็นคนเลือกที่จะเดินเข้าไป และจะทำงานตรงนั้น เราต้องเชื่อมั่นว่าเราเป็นคนที่เลือกที่จะอยู่ที่ตรงนั้น และมั่นใจได้เลยว่าถ้าเราอยู่ที่ตรงนั้นเราจะทำอะไรให้องค์กรตรงนั้นดีขึ้น เราจะแลกเปลี่ยน เราจะแสดงความคิดเห็นนะคะ อันนี้ก็ให้กำลังใจคืนนี้หลับสบายๆไม่ต้องกังวล ว่าพรุ่งนี้จะเจอคำถามอะไรจะตอบได้หรือไม่ ให้มั่นใจว่าเราจะเข้าไปช่วยองค์กรนั้นทำอะไร ให้เกิดความสุข และทำให้เกิดความสำเร็จในสิ่งที่เราเลือกที่จะไปอยู่กับเขา รับรองได้ค่ะว่าเขาจะเลือกคุณค่ะ เพราะคุณกำลังให้ความมั่นใจนะคะ